ผู้ต่อกร25ครับ160ลงตัวที่52กิโลกรัมครับ
ไม่กลัวเลยครับเฮมเสรีครับ ได้ไปแล้วหนึ่งนับ
ยืนหลักมวยแน่นๆครับเฮมเสรี
หมัดขวามาแล้วครับเพชรผาม่านโอ้โห
ครับ ก็ไม่ใช่ว่ายังไม่มีโอกาสเสียทีเดียวนะครับเพชรผาม่านหนึ่งนับแค่หนึ่งแต้มแล้วให้ดูอาวุธนะครับ ไม่ใช่ว่า
ครับมาเลยครับเฮมเสรี
ครับอย่าโดนอีกครับอย่าโดนอีกครับ เฮมเสรีเนี่ยยืนถ้าอยู่แบบนี้เดี๋ยวโดนอีกครับถ้าอยู่ทรงนี้โดนอีกแน่ครับ
มาอีกแล้วครับ โอ้ย โอ้โอนไปเอ็นมา
ต้องเดินคว้าคอแทงเข่าครับแม่พายุเข้า
ไปแล้วครับหมัดขวาครับ
พายุเข้าเลยครับ
โอ้โหโดนแล้วมีอาการโอนไปเอ็นมาก็เรียบร้อยครับแบบนี้ครับโดนอีกหนึ่งนับครับอาจารย์อัศดาวุฒินับไป
ครับพยายามกัดฟันสู้ครับเพชรผาม่าน
จะกระโดดเข่าลอย
ไหวไหม ไหวไหม อย่าเพิ่งเล่นท่ายากครับดึงสติกลับมาก่อนครับ ดึงสติกลับมาก่อน แม่เฮมเสรีแกก็เลือกเลยครับดูครับไม่มั่วแล้วครับ ยั่วเอาโยกเอา
แม่จะปักศอกไปครับโอ้โหไปโดนหมัดขวาเลยครับลูกนี้ยังลุกขึ้นมาเร็ว
โครงเครงโครงเครงไปหมดแล้วครับ แม่
โอ้ยหมัดขวาครับเรียบร้อยครับ
เหมือนลงโอ้ยพอแล้วครับกรรมการครับ แม่เมาเลยครับ เจอไปทุกเล็กน้อยครับเป็นธรรมชาติครับ ประสาทการทรงตัวมันเสียครับ พยายามหักศอกคืนแต่ว่านี่ครับ เจอลูกตบเขาเต็มกกหูแบบนี้สุดเลยครับ
นี่ครับเข้าหลวมนะครับเลยเจอหมัดขวาของเฮมเสรีครับ ขวานี่ครับโอ้หัวปักเลยครับ
แม่ต้องวิ่งไปคว้าครับกรรมการอัศดาวุฒิพิลาวันครับ วิ่งตามไล่หาตัวเลยครับมานี่มา